พบกับคลิปการพยากรณ์ดาวศุกร์ย้ายนะครับ ช่วงนี้ดาวศุกร์ได้มีการย้ายมาที่ราศีสิงห์นะครับ ลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์อะไรกันบ้าง ลัคนาราศีธนูอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงิน ผลลัพธ์ของการทำงานทุกอย่างดูดีไปหมด เนื่องจากดาวศุกร์นะครับได้เข้าในตำแหน่งสุภะ คู่กับดาวอาทิตย์ในตรงนี้ ซึ่งเป็นเกษตรของดาวราศีสิงห์อยู่แล้ว การทำงานนั้นมีชื่อเสียง การทำงานนั้นช่วงนี้สบาย มีโอกาสมีจังหวะดีๆเข้ามาทำให้การงานนั้นราบรื่นสำเร็จได้โดยง่าย แถมมีโชคมีลาภได้มากกว่าเดิมอีกนะครับ เนื่องจากตำแหน่งคู่สมพลนี้ก็คือตำแหน่งของโชคลาภที่ได้มากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานก็ดี การเงินก็ดี ตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ที่จะอะไรดีๆ จะเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับ ดาวศุกร์นั้นอาจจะหมายถึงของสวยงามของถูกใจ มีเกณฑ์ที่จะได้ของมีค่ามีราคา ซื้อของมีค่ามีราคาก็เกิดขึ้นได้ครับ ในเรื่องของการเข้าสังคม สร้างชื่อเสียงมีหน้ามีตาเกิดขึ้นได้ การย้ายของดาวศุกร์ทำให้ลัคนาราศีธนูนะครับ ทุกอย่างดูดีไปหมดครับ ก็อันนี้ก็คือ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นการพยากรณ์บางส่วนของดาวศุกร์ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ และก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เผื่อคลิปดีๆในอนาคตเอาไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ